ถึงร้ายก็รักก็รักก็รักแม้รักจะลาจะลา ทั้งรักได้ทำได้ได้ได้แต่แต่โซฟาตะวัน เขามีถึงวันแต่แต่แพ้กัน แต่เจ็บแต่กันมันคงมันเคย ถึงร้ายก็รักแม้รักก็รักถึง ก็รักแม้ ก็รักแต่ความได้ง่ายได้ไม่เคยโซฟาตะบันต่อ เขามีถึงคืนแต่ไม่แพ้พันแต่ก็กันตันมันคงมันไกล รู้แต่แต่ใจที่ฉันบอกกลัว มันเพราะเพื่อเพราะอะไร ถึงคำที่เคยซึ้งใจ แล้ว มันได้เคยที่เคยเปลี่ยนไป มันรักมันได้เสมอ มีหวังให้เธออะไรหรือ ที่อยู่กับฉัน เหมือนอะไรอะไรบางอย่าง แต่จะยอมแต่นับดูตามแต่ตั้งใจ แต่อยู่กับฉันแค่ไม่มีอะไร อะไร อยู่กับฉันแค่เป็นอย่างแต่ไร้หัวใจ เพราะว่าเธอ และเขา ถ่านไฟเก่ามันร้อนหล่อมันหรือฟื้น แล้วคนมาทีหลัง ต้องทน ต้องฝืนอย่างฉันกว่านี้ เธอจะบอกวิธีให้ทำใจ ขอ ว่าเธอและเขา ถ่านไฟเก่ามันร้อนหล่อวัน หรือปืน แล้วเธอมาทีหลังต้องทน ต้องฝืน ว่าฉันวันนี้ เธอเคยบอกวิธีให้ทำใจ เธอเคยบอกอยากจะตายฉันกลายในกองไฟ อยากจะตายฉันตายในกอง ไฟ ขอมอบให้ทุกคนในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด วันนี้คือวาเลนไทน์ครับ เดี๋ยวเจอนิทานอีกครั้งหนึ่ง สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่ม ขอบคุณ